เปรียบเทียบ iPhone สิบสอง แล้วก็ สิบสอง Pro Max เริ่มกันที่จอภาพ สิบสอง จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว สิบสอง Pro Max จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความสูง สิบสอง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดเจ็ด มิลลิเมตร สิบสอง Pro Max จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด มิลลิเมตร ความกว้าง สิบสอง จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร สิบสอง Pro Max จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ มิลลิเมตรเท่ากัน น้ำหนัก สิบสอง นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม สิบสอง Pro Max จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก กรัม ตัวเครื่องของ สิบสอง นะคะ จะเป็นอลูมิเนียมด้านหลังแบบกระจก สิบสอง Pro Max จะเป็น stainless steel ด้านหลังกระจกผิวด้าน มีสวิตช์เปิดปิดเสียงเหมือนกัน ชิป เอ สิบสี่ เหมือนกัน ในส่วนของกล้องนะคะ สิบสอง จะเป็นระบบคู่ สิบสอง Pro Max จะเป็นระบบกล้องโปร สาม กล้อง กล้องหลัก สิบสอง ล้านพิกเซล ultra wide เหมือนกัน แต่ สิบสอง Pro Max จะมี telephoto นะ ตัวเลือกการซูมแบบ OptiCut สิบสอง จะมีคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง สิบสอง Pro Max จะมีคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง แล้วก็คูณ สองจุดห้า สิบสอง เล่นวิดีโอนานสูงสุด สิบเจ็ด ชั่วโมง สิบสอง Pro Max เล่นวิดีโอนานสูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมง ระบบ cellular ห้าจี เหมือนกันเด้อ นี่เลยทุกคนเราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจผ่อนไปใช้ไปหรือว่าจะซื้อเงินสดก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือทัก inbox เข้ามาได้เลยนะ